มา งั้นลูกมากินข้าวลูก ลุกได้แล้วจะเที่ยงแล้ว พาลูกนอนจนอ้วน
นอนกินบ้านกินเมืองมึงอะ
นอนกินข้าวนี่แหละ <laughs> นอนรอกินข้าว
นอนกินบ้านกินเมือง
นอนไม่ทำอะไรเลยอะ เออ พากันนอนไม่ทำอะไรเลยไม่รู้จักซ่อนลูกให้ลุกแต่เช้า ไม่รู้จักซ่อนลูกเลย พอไอ้มนเลยไม่รู้จักซ่อนลูก
พูดพูดยังไงพูดให้มากกับทุกคน
<laughs> นู่นเอาเข้าไปอยู่ข้างในนู่นซ่องตัว
ทีแรกมันคลอดอยู่ข้างในนู้นเลย
นู่นน่ะไอ้ซ่องตัวนอนอยู่ข้างใน นู่น นอนงองก้องอยู่ข้างในนู่น อยู่เข้าใจห้าที่ออกลูกจังเลย อยู่ข้างหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เออ <laughs> เข้าใจห้าที่อยู่จัง
เอาเอาเปรี้ยวให้กินกินกินแต่หมูไม่ไม่ได้กิน
<laughs>
กินน้ำหมูก็ลูกชิ้น
เขาเรียกว่ามันฉลาดเนี่ยมันนอนอยู่ข้างหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ก็ไม่ได้กินหรอกถ้ากินแบบนั้นน่ะ
ไม่ให้กินก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ใจดำเนาะน้อยดำเนาะ ไม่ให้กินก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนอนเฝ้าขนาดนี้
ไอ้วันนั้นทอดไข่ให้เขากินนะ
อืม นอนเฝ้าหม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อข้าวอยู่เนี่ย ร้านเอี่ยมมอง ร้านคุณแม่ คุณแม่ลูกสาม ร้านเปิดแล้วจ้า วันนี้วันเสาร์ มาถล่มทลายเลย ต้อนรับปีใหม่ เตรียมรับมือให้ดีเลยปีใหม่อ่ะ ทำไม่ทัน ไปซื้ออะไรมาเต็มโต๊ะ แกงเขียวหวานอีกแล้วใกล้แน่เลยเนี่ย
อืมมันก็มีแต่ไก่อ่ะ
โบโบโบ บ่อยากนำ บ่อยากนำ
ไม่กินไก่กับหมูไก่
ไม่กินไก่ซื้อไก่ทุกวัน
ก็วัวพีช
แอปเปิ้ล เขาเรียกแอปเปิ้ลอะไรวะ
แอปเปิ้ลแคะค่ะ
ไม่มีหรอกแอปเปิ้ลเค้ก
มี
อืม
ตอนนี้เรื่องนี้มัน วัฒนาการมันล้ำเลิศแอปเปิ้ลสี่มันนีเด้ง มันนีเด้ง
ว่าไป
รู้เดี๋ยวนี้มันล้ำสมัยตาย
ทำแม่งไปทั่ว เมื่อลูกพุทรา ไม่เคยเห็นด้วย ไอ้เกดอะไม่ออกมา
โฟกับใหญ่โฟ
ใหญ่โฟเล็กโฟ
<laughs> เบอร์แล้ว
ปิดคลิปลูกค้าก่อน มาซื้ออะไรคะ
ลูกชิ้นลูกชิ้นพิเศษด้วยนะ
ตอนห้าบาท
อืมอืมอืม ปิดคลิปก่อน ปิดคลิปแม่ค้าก่อน
อืม
หันหน้ามาตรงๆ
อันนี้ใช่ไหมคะ